สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณ KRU:AM อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาเรียนบทเรียนภาษาพาทีบทที่ 9 เรื่องสนุกสนานกับการเล่นกันนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือแล้วเรียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คำศัพท์น่ารู้กันเลยนะคะ คำศัพท์ในบทเรียนนะคะ ได้แก่คำว่า จานบิน จานบินแปลว่าวัตถุบิน มีลักษณะคล้ายจานสองใบคว่ำประกบกันนะคะ เชื่อกันว่าจานบินเนี่ยเป็นยานพาหนะของมนุษย์ต่างดาวที่มาจากนอกโลกนั่นเองนะคะ นักเรียนลองดูรูปด้านซ้ายมือนี้นะคะ นั่นคือรูปของจานบินค่ะ ต่อไปคำศัพท์คำว่าดินสอพอง ดินสอพองแปลว่าดินชนิดหนึ่ง มีสีขาว ใช้อย่างแป้งก็คือเอามาทาหน้าปะแป้งได้นะคะคำที่ 3 คำว่าทอด คำว่าทอดในเรื่องนี้นะคะ ไม่ใช่การทำอาหารให้สุก แต่หมายถึงอาการที่ปล่อยสิ่งที่เป็นเมล็ดหลายๆเมล็ดลงกับพื้นอย่างเบามือ ต่อไปคำที่ 4 คำว่าพลิกแพลง พลิกแพลงแปลว่าการเปลี่ยนแปลงไปจากปกติหรือเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ ต่อไปคำว่าพังภาพ พังภาพแปลว่าอาการที่นอนคว่ำหน้าเชิดนะคะ นักเรียนดูรูปภาพประกอบได้เลยนะคะ เด็กชายคนนี้เนี่ยนอนพังภาพอยู่กับพื้นกำลังอ่านหนังสืออยู่นะคะ ต่อไปคำว่ามนุษย์อวกาศ มนุษย์อวกาศแปลว่าคนที่ฝึกจนชำนาญเพื่อเดินทางออกนอกบรรยากาศของโลกค่ะ ต่อไปเป็นคำว่าเม็ด คำว่าเม็ดแปลว่าส่วนภายในของผลไม้ที่นำมาเพาะเป็นต้นขึ้นได้นะคะ ซึ่งบางทีเราก็อาจจะเรียกว่าเมล็ดก็ได้ค่ะ ต่อไปลูกข่าง ลูกข่างคือของเล่นเป็นลูกกลมๆมีเดือย ใช้ปั่นให้หมุนด้วยมือหรือด้วยเชือก และคำสุดท้ายคำว่าสมดุล สมดุลแปลว่าเสมอกัน หรือเท่ากันค่ะ ต่อไปเป็นตัวละครจากในเรื่องนี้นะคะ ตัวละครเรื่องสนุกสนานกับการเล่นได้แก่แทน แทนเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคนที่เป็นผู้นำเรื่องนะคะ และพ่อแม่ น้องเทียนก็คือน้องสาวของแทนนั่นเองค่ะ และคนสุดท้ายคือป้าต้อยซึ่งเป็นพี่สาวของพ่อค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องย่อนะคะ ในวันหนึ่งแทนและพ่ออยู่บ้านแค่สองคน แต่แทนกลับรู้สึกว่าตัวเองเป็นหนูน้อยผู้โดดเดี่ยว นั่นเป็นเพราะว่าพ่อของเขาต้องรีบทำงานอยู่ที่โต๊ะทำงานอยู่คนเดียว ของเล่นที่แทนมีตอนนี้ก็เล่นจนเบื่อ เกมในคอมพิวเตอร์ก็ไม่ชอบเล่น เพราะพ่อเคยบอกแทนว่าการนั่งอยู่หน้าจอนานเกินไปจะทำให้สายตาเสียก่อนวัยอันควร และร่างกายก็ไม่แข็งแรง เราควรแบ่งเวลาให้คอมพิวเตอร์และการออกกำลังกลางแจ้งให้พอเหมาะ จะทำให้สุขภาพดี แทนเป็นเด็กที่ชอบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ชอบคิดประดิษฐ์ของเล่นไว้เล่นเองและแจกให้กับเพื่อนๆ เขาเจอลูกข่าง ลูกปิงปองและแผ่นซีดีเก่าบริเวณรอบๆบ้าน จึงคิดว่าจะนำเชือกมาผูกและหมุนลูกข่าง ส่วนซีดีกับลูกปิงปองแทนได้นำมาประดิษฐ์เป็นจานบิน โดยใช้เล่นหมุนได้เหมือนลูกข่าง พ่อเห็นแทนประดิษฐ์จานบินลูกข่าง ก็ภูมิใจในตัวแทน และเล่าเรื่องให้แทนฟังว่า สมัยที่พ่อยังเด็กไม่มีของเล่นมากมายเหมือนสมัยนี้ เด็กๆจะคิดหาของเล่นและประดิษฐ์ของเล่นขึ้นมาเอง การเล่นสมัยพ่อยังเด็กก็มีอยู่หลายอย่าง อย่างเช่น การเล่นลากกาบหมาก การเล่นหมากเก็บ พ่อได้ชวนให้แทนเดินกะลา โดยพ่อได้นำกะลามะพร้าวมาเจาะรูร้อยเชือก วิธีเล่นก็คือให้ขึ้นเหยียบบนกะลาและใช้นิ้วเท้าคีบเชือกไว้ มือก็ดึงเชือกให้ตึง แล้วออกเดินหรือวิ่ง แทนคิดว่าของเล่นเดินกะลาชนิดนี้ ถูกใจและประหยัดด้วย อีกทั้งยังสามารถฝึกการทรงตัวได้ดีมาก และพ่อก็ยังชวนแทนเล่นเป่ากบ โดยเอายางมาสองเส้นผลัดกันเป่ายางให้เคลื่อนที่เข้าหากัน ใครสามารถเป่ายางเส้นของตนไปทับยางอีกฝ่ายหนึ่งได้ก็จะเป็นผู้ชนะ พ่อบอกว่าการเล่นเป่ายางนี้ทำให้เราได้รู้จักใช้ความคิดและแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และยังได้ออกกำลังปอดฝึกการหายใจสั้นยาว เมื่อแม่และน้องเทียนกลับมา พ่อจึงชวนแม่แทนและน้องเทียนมาเล่นอีตักด้วยกันอย่างสนุกสนาน จะเห็นได้ว่าจากบทเรียนในเรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่าของเล่นเนี่ยไม่จำเป็นที่เราจะต้องซื้อหาด้วยราคาแพง เราสามารถคิดเองทำเองได้จากภูมิปัญญาของเราค่ะ วันนี้คุณครูก็มีภาระงานให้กับนักเรียนในหนังสือแบบฝึกหัดทักษะภาษาเช่นเคยนะคะ เปิดไปที่หน้า 88 นะคะ ในหน้า 88 นี้ ข้อที่ 1 เขาถามว่าแทนมีลักษณะอะไรบ้างที่น่าชื่นชม นักเรียนคิดว่าแทนมีลักษณะอะไรที่น่าชื่นชมบ้างคะ ข้อที่ 1 ก็คือ แทนเป็นเด็กที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ ข้อที่ 2 แทนยังมีความสามารถในการประดิษฐ์ของเล่นขึ้นมาเองได้นะคะ ถือว่าเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ดีเยี่ยมเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 เขาถามว่าทำไมแทนจึงไม่นิยมเล่นเกมในคอมพิวเตอร์ คำว่านิยมก็คือความชื่นชอบนั่นเองนะคะ ทำไมแทนถึงไม่ชอบเล่นเกมในคอมพิวเตอร์ ก็เพราะว่าคุณพ่อของแทนเคยสอนไว้ว่า การเล่นคอมพิวเตอร์และจ้องหน้าจอนานๆ จะทำให้สายตาเสียก่อนวัยอันควรนะคะ และอีกอย่างการนั่งอยู่แต่หน้าจอคอมพิวเตอร์ไม่ได้ออกกำลังกายส่วนอื่นๆ มีขยับแค่ตรงนิ้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายเช่นเดียวกันค่ะ ในข้อที่ 3 นะคะ เขาถามว่านักเรียนชอบเล่นเกมในคอมพิวเตอร์หรือไม่ มีเกมอะไรบ้าง และมีวิธีปฏิบัติอย่างไรในการเล่นเกมคอมพิวเตอร์ที่จะไม่เป็นผลเสียต่อการเรียนนะคะ อันนี้เขามีคำถามให้นักเรียน 3 คำถามเลยนะคะ ซึ่งคำถามแรกก็คือนักเรียนจะต้องตอบว่าชอบเล่นเกมในคอมพิวเตอร์หรือไม่ ถ้าชอบนักเรียนก็ตอบว่าชอบ ถ้าไม่ชอบก็ตอบว่าไม่ชอบนะคะ คราวนี้เขาคำถามที่2ก็คือถามว่ามีเกมอะไรบ้างที่นักเรียนเล่นนะคะ ซึ่งนักเรียนก็อาจจะบอกชื่อเกมที่นักเรียนเล่น ส่วนใครที่บอกว่าไม่ชอบเนี่ย นักเรียนก็อาจจะตอบชื่อเกมที่นักเรียนเคยเล่นก็ได้ค่ะ ต่อไปคำถามที่3ในข้อนี้นะคะ ก็คือถามว่ามีวิธีการปฏิบัติอย่างไรในการเล่นเกมคอมพิวเตอร์ที่จะไม่เป็นผลเสียต่อการเรียนค่ะ นักเรียนก็บอกวิธีมานะคะว่าจะเล่นเกมยังไงนะคะ ให้ไม่ส่งผลกระทบผลเสียต่อการเรียนนะคะ ต่อไปข้อที่4 เขาถามว่าของเล่นอะไรบ้างที่คุณพ่อและคุณป้าของแทนเคยเล่นสมัยเด็กๆ ให้นักเรียนบอกชื่อมานะคะ บอกชื่อของเล่นสมัยที่คุณพ่อและคุณป้าเป็นเด็กๆมาประมาณ 3-5 ชนิดค่ะ ต่อไปนะคะในหน้า 89 ให้นักเรียนวาดภาพของเล่นสมัยคุณพ่อของแทนที่นักเรียนอยากเล่น และบอกด้วยว่าทำไมจึงอยากเล่นนะคะ บรรทัดแรกเนี่ยเขาให้เขียนชื่อของเล่นก่อนว่าเราอยากเล่นอะไร อย่าลืมนะคะว่าชื่อที่นักเรียนกรอกมาเนี่ยจะต้องเป็นของเล่นที่อยู่ในสมัยที่คุณพ่อของแทนนะคะ หรือสมัยก่อนนั่นเองค่ะ อย่างเช่นอาจจะเป็นเดินกะลา อีตัก หมากเก็บ หรืออาจจะเป็นการเล่นลาดกาบหมากนะคะ ซึ่งนักเรียนก็บอกชื่อมาในบรรทัดแรก ส่วนบรรทัดที่2เนี่ยเขาให้บอกเหตุผลที่ชอบ ทำไมนักเรียนถึงชอบของเล่นชนิดนี้นะคะ และให้นักเรียนวาดภาพประกอบนะคะ อย่างนักเรียนเล่นเดินกะลา นักเรียนก็วาดรูปเดินกะลา นักเรียนอยากเล่นอีตัก นักเรียนก็วาดรูปอีตักนะคะ วาดรูประบายสีให้สวยงามได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ด้านล่างในหน้า 89 นะคะ หากนักเรียนคิดทำของเล่นเช่นเดียวกับแทนในเรื่องนี้ นักเรียนจะนำวัสดุอะไรในบ้านมาประดิษฐ์ได้บ้าง ให้ลองออกแบบและวาดรูปของเล่นมา 1 ชิ้นนะคะ นักเรียนลองนึกดูนะคะว่าถ้าเกิดนักเรียนจะ ประดิษฐ์ของเล่นขึ้นมาเองเหมือนกับแทนนะคะ โดยนำวัสดุที่อยู่รอบๆบ้าน นักเรียนจะเอาวัสดุอะไรมาประดิษฐ์เป็นของเล่นอะไรนะคะ เมื่อนักเรียนนึกออกแล้วนะคะ ให้นักเรียนบอกชื่อของเล่น ตั้งชื่อของเล่นว่าของเล่นชนิดนี้เรียกว่าอะไรนะคะ ข้อ 2 บอกอุปกรณ์วัสดุที่ใช้ว่าใช้อะไรในการทำของเล่นชนิดนี้บ้าง 3 ให้บอกวิธีทำว่าเราเอาวัสดุต่างๆมาทำอย่างไรถึงเกิดเป็นของเล่นนี้ขึ้นนะคะ และสุดท้ายให้บอกวิธีการเล่น เมื่อเราประดิษฐ์เสร็จแล้วเราจะนำของเล่นชิ้นนี้ไปเล่นได้อย่างไร ทำยังไงบ้างนะคะ แล้วเสร็จ นักเรียนก็วาดรูปลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนี้นะคะ โดยเป็นวาดรูปของเล่นที่นักเรียนคิดที่จะประดิษฐ์ขึ้น แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายในหน้า 90 นะคะ หน้า 90 เนี่ยจะมีข้อด้านบนกับข้อด้านล่าง เราจะทำเฉพาะข้อที่ 7 ด้านบนนะคะ คำถามถามว่าของเล่นที่นักเรียนนิยมเล่นในเวลาพักกลางวันมีอะไรบ้าง ให้บอกชื่อและวิธีเล่นมาสัก 2 ชนิดนะคะ นักเรียนก็ลองนึกดูว่าในเวลาพักกลางวันเนี่ยนักเรียนเล่นอะไรกันบ้าง อย่างเช่นอาจจะเล่นซ่อนแอบ เล่นอีมอนซ่อนผ้า เล่นรูบิก เล่นการ์ดต่างๆเป็นต้นนะคะ ซึ่งเมื่อนักเรียนบอกชื่อ ของเล่นมา 2 ชนิดแล้วนะคะ นักเรียนก็บอกวิธีการเล่นมาด้วยว่าเล่นอย่างไรบ้างนะคะ ให้บอกมา 2 ชื่อและบอกวิธีการเล่นมาด้วยค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีงานให้นักเรียนทำทั้งหมด 3 หน้าทั้งหมด 7 ข้อย่อยนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ส่งให้กับคุณครูตรวจเช่นเดิมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ